สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ แปด ค่ะ เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี ยี่สิบห้า รายการค่ะ พี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาทจ้ะ ถ้ารับ สอง องค์ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันน้องมาเจอพี่ๆสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งจากของเย็นวันพฤหัสเป็นพระรอดนะคะ พระรอดลำพูนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสองจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคงรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เนื้อออกสีน้ำตาลแดงนะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าพ่อท่านนำจ้ะ พ่อท่านนำวัดดอนศาลานะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่หกนะคะ เก่าสวยจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อฉุยนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะ หลวงปู่ศรีรายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระผงสุพรรณจ้ะ เนื้อออกสีน้ำตาลเข้มค่อนไปทางดำนะคะพี่ขา พระผงสุพรรณนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อรอดจ้ะ หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานรายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา สิบสองเป็นเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ เสมาหลวงพ่อน้อยปีสองพันห้าร้อยห้าจ้ะวัดศรีสะทองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะสิบสามเป็นสมเด็จจิตรลดาจ้ะสมเด็จจิตรลดามาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จจิตรลดารายการที่สิบสามนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่หลวงปู่ทิมจ้ะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ มีต่อโค้ดนะคะรายการที่สิบสี่จ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะสิบห้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่สิบห้านะคะด้านหลังจะเป็นพระคาถาชินบัญชรนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันตระก้อแบบนี้เลยจ้ะหลวงพ่อสุดปีสองพันห้าร้อยสิบห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดเป็นพระท่ามะปรางจ้ะ พระท่ามะปรางรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นอ่า เหรียญสิบทิศนะคะพี่ๆขา สิบทัศจ้ะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะสิบเก้าหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นจ้ะรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเป็นพระ เดี่ยวดำลพบุรีจ้ะ พระเดี่ยวดำลพบุรีนะคะหลังมีรอยเหมือนมีรอยจานนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญพระธาตุพนมจ้ะ เหรียญพระธาตุพนมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง เป็นเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ อยุธยาจ้ะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม หลวงพ่ออุตตมะจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้านะคะ ด้านหลังจะเป็นช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้านะคะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ พระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า จ้ะ สองร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้จ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วจ้ะ ทั้ง ยี่สิบห้า รายการนะคะจ้ะ ชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรต่อสายทักไลน์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ